สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองใหญ่ ร่วมกับเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอหนองใหญ่ครับ เราจะมาทำกิจกรรมเอามื้อสามัคคีที่บ้านหลานหลงนะครับ หมู่ที่2นะครับตำบลคลองคูนะครับ วันนี้ก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากมายนะครับ ครับ ผมนะครับออมสินนะครับนายนภัสลิคุนานักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการวันนี้ก็จะพาทุกท่านเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็มาดูว่าเรามีทำกิจกรรมอะไรบ้างเชิญรับชมได้เลยครับ
ท่านพัฒนาชุมชนนะครับ แล้วก็เจ้าที่ทางเกษตร แล้วก็กศนนะครับ ท่านกำนัน แล้วก็ทาง หลาย ๆ หน่วยงานที่วันนี้เราได้
งานอยู่บ้านสืบสานศาสตร์พระราชา ทำไรไถนาขุดนาเป็นหนองขุดคลองเป็นโค ดักน้ำไว้ใส่มีคลองใส่ไก่หลุมขนมครก เล่นกีตาร์เพลงโฟกสุขกายสำบายอุรา
โอเคจ้ะ
พวกเรามา
โอเคปลูกเลยทำปลูก
น้ำครับหัวหน้ามา หัวหน้าจะให้น้อยขนาดไหน
หนึ่ง สอง สาม
ผสม เป็น ผ่านโคกหนองนา
ไม่จริงๆแล้วมันไม่โต
โคกหนองนามีโคกหนองนาทำนาข้างหนองขุดคลองทำนา
นั่นโหสุดยอดเลยค่ะกำนัน โอ้ ใส่ชวนใหม่ๆไว้ให้เราเก็บ
แล้ว
อันนี้เป็นกิจกรรมอะไรออม
ครับนี่เรากำลังปลูกไผ่กันนะครับ
โอ้
เป็นไผ่เนี่ยเขาบอกเจ้าของแปลงเขาบอกว่าเหมาะกับการนะครับ ใช้กับกัญชามากเลย
ตื
ดครับ
งานอยู่บ้าน
ได้ครับ ไพวันเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหลังก่อนแล้วไหนต้องทุบให้ถูกนะ
ทุบหัว สูตรไหนล่ะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ทุบก่อนทุบก่อนเอาละ
ปุ๋ยทำอะไรครับหัวหน้า
เอาไปโรย
เลี้ยงดิน
ไปโรย
ให้ดินเลี้ยงพืช
ต้นเงาะค่ะ
ใช่ไหม
นี่นะครับกำลังลงปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ
ครับ
ที่ต้นเงาะของเราครับเจริญงอกงามครับ ก็เป็นการบำรุงพืชอย่างหนึ่งนะครับ
วิธีการโรยปุ๋ยก็คือโรยในแนวที่ไม่เกินทรงพุ่มของต้นไม้นะ
อืม
ดับมาก็ คิวทอง
ให้ดินเลี้ยงพืช เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช Eat the soil
เลี้ยงดินหรือว่าเลี้ยงเรา
เจียมไดอ้อยไดเจนนำ เจียมไดอ้อยไดเจนนำเรียงแหะจิต
แดงต่อไปเป็นกิจกรรมอะไรคะต่อไปเป็นกิจกรรมอะไรคะ
กิจกรรมที่จะไปต่อไปคือหมายความว่าแห้งชามน้ำชามเราจะใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยแล้วก็ห่มดินนะครับเราใช้ หญ้าแฝกที่เราปลูกหญ้าแฝกเอาไว้นะครับพอเขา เริ่มแก่เราก็ใช้หญ้าแฝกมาตัดแล้วก็มาคลุมเพื่อใช้ประโยชน์นะครับหญ้าแฝกมีประโยชน์หลายอย่างนะครับคลุมดินได้แล้วก็กันดินชะ อันนี้เขาเรียกว่าห่มดิน
เขาแปลงเป็นแบบบ้องกัญชานี่ก็สวยตัวนี้
ตรงไหนฮะ
เนี่ย มันเป็นป้องป้องขึ้นเต้าเหรอ เต้าเหมือนน้ำเต้าขึ้นอย่างเงี้ย ถ้ามันใหญ่มันจะสวยขึ้นมันจะเป็นป้องป้องขึ้นไป เนี่ยคือกบ
พึ่งแค่นี้ปีเดียว
ไม่มางวดหน้านะมางวดหน้าผมจะเลี้ยงผึ้งผมเลี้ยงผึ้งแบบไหนรู้ป่ะผมมายางรถ10 ล้อนะที่เสื่อมสภาพแล้วอ่ะเอามา
ทำน้ำหมักรสจืด พี่แดงเขาบอกเขาเปรี้ยวมาเยอะแล้วหวานมาเยอะแล้ว <laughs> วันนี้เราก็เลยจะมาทำ รสจืด
โอ้มันก็ต้องไปฝั่งนู้นเหรอ
นี่เขาให้กำลังใจ
ถ้าหันไม่เสร็จอ่ะไม่ต้องไปเล่น
ใช้งานดีนะ อะไรนะซอยอะไรนะซอยอยู่ นี่นะคะพอเราหั่นกันเสร็จก็จะมาทานที่หนึ่งปุ๋ยอินทรีย์เทหมักอ๋อ
เพื่อเราถังหมัก
คือผสมที่เราตัก
ไปดูมาเหรอ
ใช่ค่ะใช่หนูไปสำรวจมา อันนี้คือผสมอะไร
อันนี้ใส่แต่กากน้ำตาลวันนี้เราไม่ได้มีพอดสอง ถ้าเรากรณีเรามาหาพอดสองไม่ได้เราหานมเปรี้ยวหรือยาคูก็ได้มาใส่แล้วสอง
ผสานสร้างผลงาน ผ่านโคกหนองนา โคกหนองนามีโคกหนองนาทำนาข้างหนองขุดคลองทำนา สร้างเพิ่มคุณค่า จากโคกหนอง
กินได้เลยอ่องแดง
ได้ครับอันนี้โป่งฟ้า อันนี้แมงมุม
อ๋อ
นิดนึงนิดนึงเอามาชิมจะได้รู้
ใจอย่า
เหตุงานอยู่บ้านสืบสานศาสตร์
ค่ะก็เป็นการเอามื้อสามัคคีแปลงโคกหนองนาของลุงแดงนะคะ ที่คลองคูก็ได้ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายรวมถึงปลูกต้นไม้นะคะ สาธิตการทำปุ๋ยด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะคะ ทีมงานหน่วยงานต่างๆ แล้วก็ทางพี่น้องโคกหนองนาผู้นำมชนะคะ เข้ามาก็ได้เวลาต้องเดินทางกลับกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณลุงแดงมากเลยนะคะค่ะ
ครับผมเองก็ลุงแดงนะก็ต้องขอขอบคุณทางพัฒนาชุมชนนะครับ ที่วันนี้ มาทำโครงการดีๆให้เรานะครับ ถ้าไม่มีหัวหน้ามาทำให้วันนี้โครงการตรงนี้ก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วผมก็รับปากว่าโครงการเหล่านี้ที่หัวหน้า สนับสนุนเรามานะฮะเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงที่สุดเลย
ช่วยกันเต็มที่
ครับ ช่วยกันเต็มที่ครับครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คลองทำนา สร้างเพิ่มมูลค่า จากโคกหนองนา